สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการอธิบายงานกระดาษสามมิติ วิชาทัศนศิลป์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ คำอธิบายงาน ให้นักเรียนศึกษากระดาษ3มิตินะคะ จากสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเพิ่มเติมได้จาก Google และ YouTube นะคะ โดยให้นักเรียนใช้กระดาษสีหรือกระดาษเหลือใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานกระดาษ3มิตินะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างและอุปกรณ์ในการทำงานกระดาษสี3มิติค่ะ อุปกรณ์ในการทำงานก็จะมีกระดาษสีหรือกระดาษเหลือใช้ก็ได้นะคะ กระดาษเทาขาวหรือ กระดาษแข็งเอาไว้รองพื้นนะคะ 3. กาว TOA ค่ะ หรือใครไม่มีอาจจะใช้กาวน้ำนะคะ ตัวอย่างผลงานนะคะของกระดาษสีนะคะ ก็จะมีอยู่3ตัวอย่างนี้เลยนะคะ ใครสนใจแบบไหนก็สามารถพับกระดาษให้เป็นรูป3มิติแล้วติดลงแผ่นรองได้เลยนะคะ อีก2ตัวอย่างค่ะของกระดาษสีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการทำงานของกระดาษเหลือใช้3มิตินะคะ อาจจะเป็นหนังสือพิมพ์นะคะ สมุดหนังสือที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ หรือสมุดนิตยสารก็ได้นะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะนำมาทำเป็นงาน ประดิษฐ์กระดาษ3มิติได้เลยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ3ตัวอย่างเลย และต่อจากนี้ก็จะเป็นการพับกระดาษแบบหลากหลายรูปแบบนะคะ นักเรียนสามารถนำไปเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์ผลงานได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
だんだん嬉しくなる。近くなる、だんだん近づいてくる、だんだん近くなる、だんだん大きくなる、だんだん近くなる、だんだん恥ずかしくなる、だんだん近くなる、だんだん嬉しくなる。近くなる、だんだん近づいてくる、だんだん近くなる、だんだん大きくなる、だんだん近くなる、だんだん恥ずかしくなる、だんだん近くなる、だんだん嬉しくなる。近くなる、だん近づいてくる、だんだん近くなる、だんだん大きくなる、だんだん近くなる、だんだん恥ずかしくなる、だんだん近くなる、だんだん嬉しくなる。近くなる、だんだん近づいてくる、だんだん近くなる、だんだん大きくなる、だんだん近くなる、だんだん恥ずかしくなる、だんだん近くなる、だんだん嬉しくなる。近くなる、だんだん近づいてくる、だんだん近くなる、だんだん大きくなる、だんだん近くなる、だんだん恥ずかしくなる、だんだん近くなる、だんだん嬉しくなる。近くなる、だんだん近づいてくる、だんだん近くなる、だんだん大きくなる、だんだん近くなる、だんだん恥ずかしくなる、だんだん近くなる、だんだん嬉しくなる。近くなる、だんだん近づいてくる、だんだん近くなる、だんだん大きくなる、だんだん近くなる、だんだん恥ずかしくなる、だんだん近くなる、だんだん嬉しくなる。近くなる、だんだん近づいてくる、だんだん近くなる、だんだん大きくなる、だんだん近くなる、
หากนักเรียนคิดไม่ออก จะสร้างสรรค์ผลงานแบบไหนดีสามารถไปเพิ่มเติมได้ที่ Google และ YouTube ได้เลยนะคะ
だんだん恥ずかしくなる、だんだん近くなる、
ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ
だんだん嬉しくなる。
ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
なる、だんだん近くなる、だんだん恥ずかしくなる、だんだん。